สวัสดีนะคะวันมาพบกับในช่อง FAH CHANNEI นะคะ วันนี้จะไม่ได้มารีวิวอะไรนะคะ แต่มาท้านะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ค่อยลงอะไรนิดนึงเพราะว่า เป็นไข้นะคะ ก็จะมาท้า 5 ช่องนะคะ ให้ทำสไลม์2สูตรนะคะ แล้วก็เอามามิกกันนะคะ ช่องแรกก็คือช่องแพรวา Channel นะคะ หรือว่าแพรรี่สไลม์ช็อป ช่องที่2ก็คือทศกัณฐ์มานะ ช่องที่3ก็คือณัฐธิดาโยธารักษ์ ช่องที่4คือ ปาปา Channel หรือว่ารุจิรัตน์ Channel นะคะ ถ้าบอกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะคะ ช่องที่5ก็คือ ช่อง ส้มโอ Channel นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมรับคำท้ากันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย